สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ก็คือเป็นที่ น้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับบนภูเขานะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่สูงครับสูงที่สุดนะครับเป็น2 กิโลนะครับเขาลูกนี้นะครับน้ำมันขึ้นมาได้นะครับ นี่สำหรับใคร อยากร่ำอยากรวยก็เห็นไหมตรงนี้ก็น้ำใส่หัว นี่ ใส่หัวอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าหน้าร้อนนี่ดื่มได้นะครับ ตอนนี้หน้าหนาวนะครับหน้าหนาว สำหรับตรงนี้นะครับ ของฝากนะครับของ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครจะซื้อไปใส่ รถได้นะครับ เห็นไหมนะครับคนญี่ปุ่นเขามาเที่ยวกันดี นะครับ มาเที่ยวด้วยทำบุญด้วย ก็ตรงนี้ก็ เนโกะไฟนะครับเนโกะ คิรินะครับเห็นไหม นี่เนโกะนะครับ ก็หัวได้นะครับ มันเป็นพัน หลายประเทศนะครับ นะ เห็นไหม ถ้า แพงนะครับ เห็นไหมนู่น เมืองสนุกเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนมากโอบาจังโอจิจังเขามาเที่ยวกันนะครับ เขามาเที่ยวทำบุญด้วย นะครับ ข้างล่างก็เป็นเมืองซาโนะนะครับสูงนะครับเขาภูเขาทั้งลูกนะครับ สูงสูงมากนะครับ เพื่อนๆใจอยากให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับ อยากมาดูด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็ ฝีมือของเด็กเป็นสัญลักษณ์ของ เด็กๆเขาจะวาดแบบไหนแบบไหนนะครับแต่ระบายสีโดยที่มีชื่อด้วย ว่าใครระบายยังไงยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เด็กๆนะครับ วันนี้อากาศดีครับอากาศดีมากนะครับ สุดยอดเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ ตอนแรกจะทำงานนะครับทำงานเต็มวันไม่ทำนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เราก็เขียน นั่นลงไปแล้วก็มาผูกไว้ตรงนี้นะครับ
ใบเสี่ยงเซียม
ใบเสียงทันทีนะครับ นี่
ถ้าใบไม่ดีไม่ต้องเอากลับไป แขวนไว้
นี่ก็มัดแขวนไว้ตรงนี้นะครับ
ถ้าดีก็เอาไป
ถ้าดีก็เอากลับบ้านไป ถ้าไหนไม่ดีเขาก็ผูกไว้ที่วัดนะครับ เขาไม่เอากลับบ้านนะครับ แต่ข้างบนก็มีเป็นจินจะ เป็นวัดเหมือนกันนะครับจะข้างบน ทำบุญด้วยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสูงกันนะครับ อีเต็งกีนะเคียว บรรยากาศดีนะครับ ฮาเดไนฮาเดคือแดด ฮาเดก็เป็นแดดนะครับไม่มีแดดวันนี้โอเค นะครับบรรยากาศดีนะครับเราต้อง ปีที่แล้วเราก็มา ลอดตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้ก็เป็น ประตูสวรรค์นะครับประตูสวรรค์ ถ้าใครได้ลอดตรงนี้นะครับ
เขาเรียกไงไม่รู้แต่เราเรียกประตูสวรรค์ใหญ่
ถ้าเราได้ลอดตรงนี้ก็โอเคนะครับ มันขึ้นสวรรค์นะครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ขึ้นสูงเหมือนกัน หลายขั้นบันไดเหมือนกันนะ40-50เหมือนกันนะ เราขึ้นมาจากทางนู้นเราก็ไปลงทางนู้นได้ นะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว อาซิตะ ซุยตะนั่นคือถึงแล้วนะครับ เราอยาก จะทำบุญเราก็ทำได้นะครับ เอ๊ะ